โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ หก รถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ มาติดต่อได้นะคะ กับการโดยสารชานชาลาที่หกค่ะ Attention please passenger to Luang Prabang Express Train number one three for to Chiang Mai. Please for the train at platform number six. Thank you. โปรดทราบ ขบวนรถเที่ยวที่จะเข้าเทียบชานชาลาที่ หก รถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม รับส่งผู้โดยสารต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่ สำรองที่นั่งไว้กับรถด่วนพิเศษในเส้นทางสายเหนือขบวนที่ หนึ่งสาม ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางเชียงใหม่